สวัสดีครับผม สวัสดีทักทายท่านผู้ชมไปทางช่อง YouTube นะครับบองดำ อินดี้แล้วก็ทางเพจบองดำ อินดี้นะครับ งานด่วนครับงานด่วน กับทีมงานบิ๊กทวีชัยครับผมสวัสดีครับโอ้มาเจอกันที่นี่อีกแล้ว
ไปกันที่นี่
วันนี้อยู่ที่นี่ป่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่นี่ค่ะ
วันนี้อยู่นี่เนาะ รัวสี่ครั้งนะได้ปวนกูนี่ เต่าปีดบปีใดเลย
พูดถูกใจจะต้องเลี้ยงลูกชิ้นแถมไม้ละ
เย้
ไง
ยี่ได้ของแถมไม้ยี่ แถมไม้กี่มะกี่อันจ้ะ
สองอันค่ะ
<laughs> มานานยังนี่มานานยัง
มาผมมาแต่เช้าแล้ว
มาตั้งแต่เช้าอ่ะ
มาตั้งโรนี่นะ
ไม่เพิ่งตั้งเมื่อกี้มันหาทิศทางยังไม่ได้
สองรอบแล้วงานสองรอบแล้ว
เอาวนไปวนมาบ่
ตอนแรกว่าจะไปนู้น
เออ
นันทวัน
ไปนันทวันแต่ก็เลยมีที่นี่ลงเฟซที่นี่เลยแวะมานี่เลย
แต่อยู่นี่ดีกว่า เออทีนี้ก็
ผู้บ่าวเขาคิดถึงให้มาลงนี่ก็เลยต้องมา
เย้ <laughs> อ่ะ
เวลาบอกความจริงแล้วไม่เชื่อ
พี่คนนี้ก็ไปสงสัยไปนู่นแล้วมั้ง
ไปนู่นก่อนละมั้งเร็วเดี๋ยวก็มานี่
แกมานี่แล้วเมื่อกี้
นะครับ
พอโล่งนะ
อืม
เขาจะมายังไงเขาจีบสาวสอยดาว
เย้เดี๋ยวเขามา มีมีรู้อีกว่าเขาติดสาวซอยดาว
อ้าว
<laughs>
เอ๊ะตอนแรกจองที่ไว้ตรงไหน มา ถ้าวันหลังเขาตั้งตรงนี้จะหันหน้าไปทางนี้ไหม
โอ้จอเรียบร้อยแล้วครับโครงจอ ตู้เบสก็เรียบร้อยหมดแล้ว อ่า
เที่ยง
เสียงกลางฝั่งหนึ่งเรียบร้อยครับ หันหลังเข้าบ้านงานครับวันนี้
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม โอ้วันนี้คับแคบมาก ไม่ไหว
<laughs> ที่แรกเขาจะให้หันไปทางนู้นไม่ใช่เหรอ
มาไปตั้งบ้าน
อ๋อดะแค่ลือหนุ่มมานมันนะ
บ้านดิ
พื้นที่ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้รถติด
พื้นที่ไม่ได้นะครับ
เจือบอันนี้ติดเจือบซอย
เมย์ไหน เออ
ไปว่าอยู่นี่นุ๊กเตียนุ๊กกับสังสีเศร้าบ่ ตรตรตัดมัดไหน พยายามเบี้ยงลง
<laughs>
โอ้ โอ้ยตังเลยนุ๊กก็ ตกตูมันบาน
เออเมย์ไหนสถานที่ครับแคบอ่ะตรงนี้
เปีย เสียงกลางก็ยังสุดปลายพยายาม ทีก็เลยจะเอาหันไปทางนู้นก็ได้ดอกไม่ได้ดอก
นี่มันยากไอ้ตรงตอกตรงนี้แหละนี่
บ้านไว้มานิด
หน่อย
มือหรอก
เฉียงก็ไม่ได้เบอร์อาจารย์เฉียงไม่ถึงบ่
มันไม่ได้ครับ
โอ้เจองานงานแคบ
เอา ทำทำนี่แหละเป็นไรหรอก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
จุงกะ มานานยัง
มาไม่นานเท่าไหร่หรอก
ไม่นานเท่าไหร่
ก็ไม่รู้เนาะ ไปเอาปลามาลงปลาเสร็จกว่าจะกินข้าวเสร็จ
โอ้กาเจริญใช่
กายเจริญ
งานด่วน
ธุรกิจเยอะครับธุรกิจเยอะอย่างนี้แหละ
จอกไตรจนรู้ว่า
<laughs>
โทรมาอยู่นะ
งานด่วนใช่ไหมงานนี้
ครับงานด่วนผมโทรไปตอนประมาณ
งานด่วนเนาะ
เก้าโมงมาถึงบ้านกันทราบประมาณสักสิบเอ็ดโมงครึ่ง
อืม
ไม่ได้ไปนันทวันบอก
ก็ยิงมานี่แหละแล้วก็จะเตลิดไปนั่นไปนั่นอยู่
ผมไม่ได้ตู้เลย
จอสิบสิบสิบแปดวะเนี่ย
สิบหกครับ
อ๋อวันนี้ลงสิบหกเนาะเออใช่เนาะเพราะมันแคบสถานที่มันแคบแค่ตู้ลำโพงก็เนี่ยครับกินพื้นที่ไปเยอะแล้ว จอสิบหกเมตรนะครับวันนี้บิ๊กทวีชัยนะครับ ลงงานอยู่ที่บ้านกระสังพัฒนานะครับตำบลโคกเหล็ก อำเภอห้วยราชบุรีรัมย์ครับงานบวชครับ กำลังขึ้นเสียงกลางนะครับ ตู้เบสเป็นของ เอส เอ นะครับ Standard Audio นะครับ ดอกเป็นดอก บี ที นะครับ ขุมพลังก็จะเป็น ที ห้าพันห้า นะครับนี่รถขนขุมพลังก็อยู่นี่ อ๋อจะรถเลิงขนาดนี้รถนี่
นี่รันแรง
อ๋อ
รันมุน
เป็นไงไปสารคาม
โอ้ยสนุกมาก
สนุกไหม
สนุกมากเลย
ได้ข่าวว่าเจ้าภาพนี่มีแต่สวยๆแจ่มๆทั้งนั้น
โอ้โห มีแต่จั่วจั่วเลย
โอ้เสียดายไม่ได้ไปกับเขา
จนไม่อยากนอนอ่ะ
<laughs> นี่ครับคุมพลังของทีมงานบิ๊กทวีชัยนะครับ ที ห้าพันห้า แปดแท่นนะครับ วอทิก ห้าพัน อาร์ เอ็ม เอส สี่แท่นแล้วก็ แอล สองพันสี่ สองแท่นนะครับ ทางครอสก็จะเป็นของสุดที่รักนะครับ สุดที่รักหมดเลยแล้วก็ ดี บี เอ็กซ์ นะครับข้างบน อี คิว กับ ครอสเหมือนกัน ง่ายเลยเนาะ ขับรถมาจอดแล้วก็ เดินสายเข้า ระบบนี่ก็ลั่นได้เลยนะครับเครื่องปั่นก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ครับ น่าจะเป็นสองร้อยยี่สิบนะครับตัวนี้ ของทีมงานทวีชัยภาพยนตร์เองเลยนะครับ เสียจันครับเสียจันศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า หก เจ็ด สอง เก้า สี่นะครับสนใจหนังกลางแปลงของจังหวัดบุรีรัมย์ครับ หน่วยนี้ถือว่าเป็นหน่วยที่กำลังมาแรงครับ ระบบเสียงใช้ได้เลยนะฮะ แดดก็ร้อนครับช่วงนี้ยังไม่อ้วกอากาศร้อนจริง กลับมาจากสารคามนะครับจากอำเภอพยัคฆ์ก็ได้งานนี้ต่อเลยครับ สุดยอดมาก คืนนี้ก็น่าจะเป็นดีเจลี ถอง จีนะครับ เป็นดีเจประจำของทีมงานทวีชัยนะครับทุกวันนี้ พื้นที่แคบก็เลยได้จอสิบหกเมตรนะครับปกติทางทีมงานจะลงสิบแปดนั่นแหละแต่ว่า ดูครับเสียงกลางแค่เสียงกลางนะฝั่งนู้นก็บังแล้วครับเนี่ย เสียงกลางบังไปหมดแล้ว นาทับเกมเต็มหมดเลย อ๋อ โอ้กระดาษมันเตียนนะไงเนี่ย ร้อนครับ ฝากไปด้วยแล้วกันครับผมกับทีมงานโอ้นู่สวัสดีทอเกซัน สวัสดีครับ กลับจาก มหาสารคามก็มาลงที่นี่ต่อเลย
ครับผม
โอ้รู้สึกว่า บูมมากเนาะ ทุกวันนี้รู้สึกว่าถ้าถ้า
ไม่บูมเท่าไหร่หรอกครับ
บูมจริงนะ
ครับ
มามาที่บ้านนี้กี่กี่ครั้งแล้วครับ
เพิ่งมาครั้งที่สองครับ
อันนี้ครั้งที่สองเนาะ
ครับผม
ครั้งครั้งแรกที่มาก็งานบวชบ่โอ้งานศพ
หน้างานศพครับ
งานศพเนาะตอนนั้น ตอนนั้นพื้นที่มันจะกว้างหน่อย
ใช่ครับ
แต่วันนี้เจอพื้นที่กลางถนนเลย
แคบ แคบมากครับดู เอาตาม ตามพื้นที่ครับที่พอจะวางลงของได้ก็
ครับ ครับ
คงจะไม่ แต่ก็ไม่ขี้เหร่หรอก เนาะ
สวยงามครับแต่ว่ามันมันจะบังเสียกลางนิดนึงฝั่งนู้นอืมไม่เป็นไรหรอกโอเคเพราะมันมันพื้นที่มันแคบจริงๆเนาะต้องเข้าใจครับ
ตามตามพื้นที่ครับ
ครับตามพื้นที่จริงๆเขาจะให้ลงฝั่งนี้
เดือนนี้ก็น่าจะได้มาอีกหลายวันอยู่บ้านนี้เดี๋ยวค่อยดูก่อนค่อยรุ่นก่อนเย็นนี้แหละ
อ่า โอเคเลยโอ้โหสุดยอดครับ
เย็นนี้แหละคุยกันครับ
อ๋อจะมีงานต่ออีก
ใช่ครับ ประมาณ ปลายปลาย
ไปปลายเดือน
ครับ
โอ้แจ๋วเลยครับ นี่ครับคุณภาพนะครับคุณภาพนี่ ทำให้ถูกใจเจ้าภาพเลยนะครับ แจ๋วโอ้ดีเจมาแล้ว โว้
เยมาก
โว้ มาที่นี่ก็เจอที่นี่ไปที่นู่นก็ไปเจอที่นู่นยี่ คนอะไรระเฮกแท้
ที่มันมองแต่ที่มันเป็นเลยเลย ยากนะที่นั่น ที่เข้ามาเก็บ
โอ้สวัสดีครับจุงกะ โอ้เสื้อแดงเลยเนาะวันนี้
ดาวคำเช
<laughs> ร้อนเป็นด้วยบ่
อือ
วันนี้ประจำอยู่ที่นี่ใช่ไหม
อยู่นี่แหละครับผม
อยู่นี่เนาะ
ครับ
ดีเจประจำหน่วยแล้วทุกวันนี้
อืมไม่ถึงขนาดนั้น
เย้ถ่อมต้นนี่แล้ว
ไม่รู้เท่าแก่จะไล่หนีไปไหน
<laughs>
ใบยับใบเหมือนมักชายมาปรำยุบเลย
นี่คนนี้แหละไปสารคามมาได้ข่าวว่าไปเจอเจ้าภาพ เจ้าภาพเต้นเต็มที่เลย
แต่ปกติปุ๊บสนามก็
หันหัน
ต้องมีไปสนาม
ไม่มีที่ฉายแปลกไหมหันหนีบ้านเจ้าภาพในในงานนี้
หาหมอ
เออมันแกให้วางทางนี้แต่ว่าพื้นที่มันไม่ได้
ทางนี้บ้านนาราคลา
ปรับระดับไม่ได้
ที่ทานเอาไว้
มันก็ตั้งยาก
แต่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 ยังยังยัง
โอ้กระดำเตียนไหน
ร้อนร้อนร้อน
วิจัย
เอาฝากไปด้วยแล้วกันครับอีกหนึ่งทีมงานหนังกลางแปลงของจังหวัดบุรีรัมย์ครับคุณภาพเลยทีมงานอ่าทีมงานทวีชัยโปรโมชั่นนะครับหรือทวีชัยภาพยนตร์ครับ หน่วยนี้ถือว่าเป็นหน่วยที่ ระบบเสียงนี่สุดยอดอีกหนึ่งหน่วยเลยครับผม แล้วก็เป็น
ติดต่อ
เป็น หน่วยที่
เริ่มอย่างแก้มือเลย
กำลังมาแรงครับหน่วยนี้
มวยต้องไอ้น้องมวยตัวเล็ก
แจ๋วเลยครับฝากไปด้วยแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
แน่นอน แต่ไม่เกินไม่เกินมา